พี่เนยเคยมากินที่นี่ไหมเอาแค่สาขานี้
ไม่เคยไง ทำไมต้องดมขนาดนั้นนะ
มันเหมือนมีขิงด้วย
อ้าวนี่ฮะ
มันมีขิงด้วย
รสชาติเป็นไงคะอร่อยไหมคะ
บอกไม่ถูกครับ
พอดีว่าน้องชอบกินจิ้มจุ่มมากเลยค่ะ คือล่าสุดคือจะพามากินโอมากาเสะน้องบอกไม่มาค่ะขอไปกินซอยจุแทนค่ะ
รับรู้ กลิ่นและรสเขาไง
ทำเอาเชฟขาดความมั่นใจเลยนะให้จินเบมากินข้าวทีนึงเนี่ย
อันนี้อะไรครับเชฟ
อ๋ออันนี้จะ เป็นปลาฮิราเมะครับปลาตาเดียวครับใช่ครับทาน
ปลาแต่เดียว
ปลาตาเดียว
ครับ
ไม่เชฟไม่ต้องอธิบายเยอะแค่บอกปลาตาเดียวเขาน่าจะรู้แต่ถ้าบอกฮิราเมะเขาไม่น่ารู้
ปลาแต่เดียว ใช่ถ้าบอกฮิราเมะนี่ไม่รู้จักเลยงงไปหมด อะไรนะครับ
ชวามูจิครับ
เชฟช้าๆนี่
ครับ ก็จะชวามูจิชวา
อ่ะช่างมันเถอะครับ ช่างมันเถอะครับ
ชวามูจิ ชวามูจิค่ะ
อันนี้เนื้ออะไรครับ
เป็นปลาครับ
ชิมาฮาจิ
ปลาอะไร
ที่มา
ชิมาฮาจิค่ะ
ขอภาษาไทยได้ไหม
มันมีปลา
รู้แล้วครับรู้แล้ว
เต็มเลย
เชียร์ค่ะเชียร์ให้คนดูดูหน่อย เชียร์ค่ะอย่าเพิ่งกินดิเชียร์ค่ะ
เชียร์ครับ เชียร์ มันจะร่วงแล้วพี่
นะคะ
กินไม่ได้ครับ
อายิบค่ะ
อันนี้เนื้ออะไรครับ
ครับ
อันนี้มันทำมาจากอะไรครับ
เป็นปลาครับปลาโคแดงครับ
ปลากระพงแดง
อธิบายให้คนดูฟังหน่อยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เรียกว่า
คินไม่ได้
คินเมได
เชียร์ค่ะ เจน เชฟพูดด้วยค่ะ ปลาหมึก <laughs> ปลาหมึกค่ะ
อันนี้ไข่อะไรนะ
ไข่อะไรอ่ะ
กุ้ง
ไข่กุ้ง
อันนี้ไข่อะไรทุกคน
ไข่กุ้งค่ะ
อันนี้ไข่อะไร
ไข่กุ้งใช่ไหมคะ
ใช่ไข่กุ้งไหม
มันคือไข่หอยเจี๊ยบกินค่ะ นั่น เชฟก็ปั้นของเขามาอย่างอยู่เยอะนะ
อืมครับ
อันนี้ก็คือเป็นอูนิอันนี้เป็นเห็ดทัฟเฟิลอันนี้ก็เป็นอูนิเหมือนกันนะของพี่เป็นอูนิกับเห็ดทัฟเฟิลอันนี้เป็นอูนิกับแบบมีไข่ปลาคาเวียร์ไม่ใช่มีทองคำเปลวด้วยแล้วก็อันนี้ไม่ใช่ไข่กุ้งกินได้
อันจริงๆทองคำเปลวมันคืออะไร
ในสั่งเพิ่มมาให้จินเบนะคะก็คือสั่งเพิ่มมาอีก2คำต่างหากค่ะแป๊บนึงนะคะกินละ อร่อยมาก อืม เป็นไงคะ เหมือนไข่ปลาช่อนไหม เหมือนไข่ปลาช่อนไหม
อืม
อืม อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ ชิมไปลองกินอันนี้ไหมพี่เนยให้อันนี้ แบ่งกัน เห็ดทัฟเฟิล อร่อยนะ ไข่ปลาช่อน <laughs> ก็จินเบย์ชอบพูดในตลกตลกก่อนน่ะ อืม